นกกองรวมของพี่นาก็มีความสุขกันมากเลยนะคะแสงแดดยามเช้าส่องมาอุ้ยกระชุกกระชิงกระจุ่งกระชิงน่ารักมากเลยค่ะดูสิโอ้โหสุดยอดเลยนะคะเกือบเกือบห้าสิบ สวัสดีค่ะพบกับพี่นายอีกแล้วนะคะพบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเน,ะนาะวันนี้มีคนมาชมฟาร์มแต่เช้าเลยค่ะมีเอฟซีมาชมฟาร์มแต่เช้าเลยบรรยากาศดีมากเลยค่ะรดน้ำต้นไม้จิบกาแฟในไร่ในสวนให้ให้ใครกินลูกให้แพ้เหรอลูก แพ้่แพ่แพรเดี๋ยวรอชมลูกแพ้เนอะลูกแพ้กำลังจะออกลูกแล้วเนอะ <c oughs> ตามสบ,บาย <c oughs> ตามสบ,บายเลยค่ะมากาแฟยิ้มหน่อยเอ้ยน้ำตาลน,น้ำตาลยิ้มหน่อยลูกจะเป็นหวัดนั่นแหละจมูกชื้นๆเนี่ย <c oughs> <c oughs> ไปเดินชมสวนกันเร็ว ชมเป็ดชมแพะชมกระต่ายเมื่อวานไปตัดหญ้ามายังไม่หมดเลยให้แพะกินขนมที่ลูกโกโก้โกโก้ลุกต้อนรับลูกต้อนรับเอฟสีตัวน้อยที่ลูกอย่ามัวเนี่ดูดู โกโก้ go, อันนี้อันนี้พ่อพันน์่นน่ะกาแฟนู่นค่ะกาแฟท้องจ้ะแล้วคิดว่าคาปูด้วยแหละเอ้ยบรรยากาศดีดีรดน้ำต้นไม้แต่เช้าแล้วเนี่ยพาชมบรรยากาศในไร่ในสวนนะคะเอ้ยสดชื่นดีจังรดน้ำต้นไม้แบบจุใจมากเลย รดวันเว้นวันค่ะเนี่ยภารกิจของพินาเนาะหลังจากที่ก่อนจะเข้าไปทำงานใน YouTube ก็มาจัดก,การสมุนในฟาร์มนะแล้วก็ต้นไม้ต้นไร่อะไรพวกนี้ค่ะวันนี้พาชมนะคะในฟาร์มเอามาให้สัตว์เลี้ยงนอนด้วยกินด้วยนะแล้วก็เอามาตั้งไว้สวยๆด้วยค่ะ อันนี้ป้ายบ้านตัวรีสอร์ทมีคนทําให้นะคะมาดูเป็ดที่ลูกเนี่ยเป็ดกับกาบโอ้โหเป็ดเยอะเลยเป็ดเยอะเลยเยนาชอบเป็ดมากเลยค่ะเป็ดสวยสีขาวสีขาวชอบมากเลยห่านก็มีลูกมาชมห่านเล้วห่านก็มีห่านเอาไปฟักไข่เองนะก็ออกมาเป็นตัวแล้วแหละ แต่ว่าเออผิดผิดพลาดนิดหน่อยนะก็เลยเสียไปแล้วค่ะเดี๋ยวออกใหม่ลูกกลัวไหมกลักวห่านไหมครับกลักวเหรอลูกเอยิ้มกหนะยย่าิอฮอะเลยลูก โอ้โหถ้าถ้ามันอยู่ข้างนอกนะมันคงไล่ไล่เดินตามแล้วค่ะเนี่ยอันนี้ก็ที่เอซให้มานะมะฮอกกาน,นีโตแล้วค่ะโตหมดแล้วหม่อนจริงๆถ้าริใบก็จะได้กินลูกตลอดเนาะแต่พอดีพี่นาไม่ค่อยได้รีใบเขาเดี๋ยววันนี้จะตัดแต่งต้นพริกค่ะต้นพริกนี่ก็สามารถตัดแต่งได้นะกิ่งแบบนี้สามารถตัดยอดที่แบบว่าแห้งๆเก่าๆแก่ๆแล้วออกปุ๊บ ก็จะแตกยอดใหม่แล้วก็พร้อมกับมีดอกพริกขึ้นมานะเดี๋ยวพี่นาก็จะตัดแต่งเนาะนี่เชา้ชาเชา้ชาเช้าเก็จิบกาแฟไปรดน้ำต้นไม้ไปนะคะชอบมากเลยเสียงนกจากธรรมชาติก็เยอะนะคะเดินมากก็เดี๋ยวจะภาพภาพเบอร์เนาะนี่บ้านสวนรีสอร์ทก็ เช้าๆพินาก็จะมาจิบกาแฟที่บ้านสวนรีสอร์ทเนาะตอนยิง่งตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยเย็นเย็นชื่นใจค่ะบรรยากาศดีมากเลยโดยเฉพาะอากาศเย็นๆแบบนี้เนาะบ้านสวนรีสอร์ทของพินาสุดยอดเลยนะอันนี้อันนีนน้กระป๋องอาหารปลาค่ะพินาเลี้ยงปลา,ากัดปลากัดสวยงามปลากัดจีนอยู่ในไร่ในสวนด้วยเนาะในบอ่อในสวนหลังบ้านเนาะ เลี้ยงทุกอย่างอะคะ่ะเลี้ยงทุกอย่างที่เลี้ยงได้นะคะก็พี่พี่น้องน้องแถวเนี้ยค่ะเขาชอบความลมรื่นลูกหลานชอบสัตว์เลี้ยงก็มาดูกันนะคะแต่ว่าสำหรับคนนอกไกลๆช่วงนี้พินาก็ปิดเข้าชมนะคะรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ ปลอดภัยขึ้นกว่านี้เนาะก็จะเปิดรับก็มีนะมีคนเข้ามาหลายเหมือนกันอันนี้ก็เป็นสวนครัวอีกหนึ่งจุดของพินาเนาะพินาก็จะปลูกอ่าส้มซ่านะพวกส้มซ่าพวกมะขามป้อมคาตะไคร้มะยมอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็ชะอมนะเนี่ยน,นี่วันนั้นเอาชะพูนะคะ เอาชมพูมาปักๆๆนี่นะก็แตกแล้วนะใบชมพูลแล้วก็เอาแก้วมังกรมาปักก็แก้วมังกรก็แตกแล้วนะคะ mm hmm. พินาใช้คําว่าปักๆลงไปนะเพราะว่าไม่ได้ทําเป็นเรื่องเป็นราวแค่ปักก็เป็นแล้วนะคะเนี่ยความลุ่มลื่นนะในไรในสวนของพินาเนาะ mm hmm. ที่นั่งมุมกาแฟของพินาเย็นๆค่ะสงบเงียบ mm hmm. บางทีพินาก็จะมานั่งสมาธิตรงตรงนี้นะะกลางวันนะ บรรยากาศดีๆผู้คนก็ไม่มีนะเงียบๆเบนาะพินาก็จะมานั่งสมาธิจุดนี้เลยนะคะบางทีก็นอนสมาธิที่เปน,นี้เลยนะเปลี่ยนเปนใหม่แล้วนะคะเปเก่าก็พังไปแล้วเนาะจ้ะพินาก็พาชมเนาะอุยบรรยากาศดีมากค่ะวันนี้เป็นคลิปที่พาชมในไร่ในสวนเนาะกุหลาบเวียงพิงนะพอได้อากาศหนาวๆเย็นๆก็เริ่มที่จะ มีดอกแล้วนะคะพี่นาก็ตั้งไว้หลายๆจุดนะสำหรับกุหลาบเวียงพิงนะคะ yeah, yeah. เดินชมสวนหลังบ้านแล้วนะคะ <Yeah. S 1> ชมสัตว์เลี้ยงสมุนในฟาร์มของพี่นาแล้วนะ,ะ <Yeah. S 1> ก็แวะด้านหน้าได้นะ<อ>ด้านนี้<า>ด้านหน้าก็มีอ่าของฝา,ากเยอะแยะค่ะมีหมวกมีโนูนมีนี่นะมีแนวเสื้อแบบว่าคาวบอยนะคะคันที่เท่ๆนะ yeah, yeah. อ่า ได้เลยนะ่นี่อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจําของพี่นาเนาะโอ้โหเดี๋ยวจะโคนนะครับแหมหมุนจักรยานเยนาก็จักรยานมาวางตัดแต่งนะสวยนี่จนิใเ๋ว่าไงลูกก็ด้านหน้าก็จะติดกับถนนนะคะแต่ว่าไม่ได้เปิดนะช่วงเนี้ยครับ ตัวนี้ก็สวยนะพี่แมวเนี่ยผ้าพันคอหนูก็เพิ่งเอามาใหม่นะจ้ะผ้าพันคออุ่นๆน,นะถูกๆขายของก็เป็นนะบ้านสวนฟาร์มพี่นาบ้านสวนฟาร์มชอบขายของมากเลยนี่ตัวนี้สวยค่ะนี่วัยรุ่นวัยรุ่นแนวแนวเท่ๆไม่ได้มาดูสิว่าไงครับตัวนั้นน่ะเหรอ นาก็เห็นเด็กๆนะก็ชอบนะเ็าชอบเด็กๆนะแพะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกมาออกมามองเขาอยากจะเล่นกับเด็กน้อยนะคะแพะน่ารักมากเลยค่ะเนี่ยแพะเป็นอะไรที่เด็กๆชอบนะเดี๋ยวเคยดูมีลูกแพะน้อยน่ารักน่ารักนะโอ้ยเด็กก็จะเข้ามาดูกันลูกแพะก็ชอบชอบนะคะชอบเล่นกับเด็กเนาะเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยค่ะค่ะพี่นาก็ชม ธรรมชาติชมบรรยากาศในบ้านสวนฟาร์มนะคะเป็นคลิปที่ไม่มีอะไรนะคะมีความน่ารักความเพลิดเพลินนะคะจะ้ะและพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะจบลงตรงลาเต้นะคะตัวนี้นะร้องเก่งที่สุดนะคะลาเต้แม่กำลังจะมีน้องแล้วเนาะลาเต้ก็ยังอ่อนอยู่นะคะค่ะและพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ